ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ตัวอย่าง Formaldehyde นะคะ ด้วยวิธีนะคะ UV Visible Spectrophotometry นะคะ ค่ะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือมาดูอุปกรณ์ค่ะที่ใช้กันนะคะ ตัวแรกก็คือ spectro ค่ะ ตัว spectro นะคะ หลอด cuvette ค่ะ ที่ใช้กับ spectro ค่ะ สารเคมีค่ะ เป็นกรดนะคะ เป็นกรดต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในการย่อยตัวอย่างนะคะ ก็จะมีนะคะกรดซัลฟิวริกนะคะ จะมี 1% โซเดียมไบซัลไฟต์ค่ะ จะมีนะคะสต็อกของสาร Formaldehyde ค่ะ แล้วก็จะมีสาร chromatographic acid นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็น pipette อะค่ะ ขนาดต่างๆนะคะ ตามที่เราใช้นะคะ แล้วก็มีลูกยางที่ใช้คู่กับ pipette ของเราค่ะ มีขวด stoppered flask นะคะ มีฝาปิดด้วยนะคะ แล้วก็ขวดปรับปริมาตรค่ะ ขนาดต่างๆ ตามที่เราต้องใช้นะคะ แล้วก็ตัว auto pipette ค่ะ ก็จะมี 3 ขนาดค่ะ ก็จะมีขนาด 500 นะคะขนาด 5,000 ค่ะ โทษค่ะ 5,000 ขนาด 1,000 ค่ะ แล้วก็ขนาด 200 ไมโครลิตรค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะเป็นตัวทิปค่ะ ที่ใช้คู่กับ auto pipette ของเราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการนำตัวอย่างไปวิเคราะห์นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็จะดูดตัวอย่างนะคะ จากใน ink tincture ค่ะ ดูดมา 4 ml นะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็ใส่ไปใน ขวดชมพู่ที่มีฝาปิดนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ sample นะคะ ในส่วนอันที่2ค่ะ เราก็เปลี่ยนตัว pipette นะคะ แล้วก็เราก็ดูดในส่วนที่เป็น blank นะคะ ก็มาใส่ในขวดอีกขวดหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำตัวอย่างนะคะ ไปเติมสารเคมีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องๆนะคะ ก็คือในขั้นตอนนี้เราจะมีการใช้กรดเข้มข้นนะคะ เราจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ PPE ให้พร้อมนะคะ มีถุงมือนะคะ ใส่ goggle ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่เสื้อกาวให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทีนี้สารที่ได้มานะคะ ก็คือจะมี1 sample เนาะ2ก็คือ blank นะคะ ทีนี้เราเติมอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเราจะเติมนะคะ 200 ไมโครลิตรของ chromatographic acid ค่ะ ซึ่งสารเคมีตอนนี้จะอยู่ใน hood นะคะ เติมเหมือนกันเลยค่ะ ทั้ง sample 200 ไมโครลิตร blank ก็ 200 ไมโครลิตรค่ะ สารตัวที่ 2 ค่ะ ที่เราเติมก็คือ conc นะคะ 6% conc นะคะ6 ml conc นะคะ เราก็เติมนะคะ ตอนที่เราเติม conc ค่ะ เราก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่า 1 มันจะมีความร้อนนะคะ 2 ก็คือเหมือนจะมีควันลอยขึ้นมาค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็เขย่าไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราเติมสารครบแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวางบน water bath นะคะแบบหลุมนะคะ นาน 15 นาทีค่ะ water bath ที่อุณหภูมิ 95 องศานะคะ เมื่อเราวางเสร็จแล้วนะคะ พอครบเวลา 15 นาทีค่ะ เราก็จะเอา ตัวอย่างของเราอะค่ะ มาวางที่อุณหภูมิห้องอีก 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราจึงจะเอาตัวอย่างแล้วก็ sample แล้วก็ blank ของเราค่ะ มาวิเคราะห์ด้วยเครื่อง spectro ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำตัวอย่างนะคะ มาอ่านค่าหรือว่ามาวิเคราะห์นะคะ ตามใน R 3500 นะคะ ก็คือจะใช้เครื่อง UV Visible Spectrophotometer นะคะ วิธีการใช้งานเครื่องนี้นะคะ เริ่มต้นเลยก็คือเราก็เสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กตัวเครื่องแล้วก็จะมีตำแหน่งเปิดเครื่องอยู่ด้านหลังนะคะ เปิดเครื่องออกมานะคะ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เราต้อง warm เครื่องค่ะก่อนนะคะ 30 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเรามาเซตความยาวคลื่นค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะให้กดนะคะ เซตความยาวคลื่น วันนี้นะคะ เราใช้ความยาวคลื่นที่ 580 นาโนเมตรค่ะ ค่ะเราก็เซตนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็เตรียมตัว blank เรานะคะ เราต้องอ่าน blank ก่อนนะคะ เราเซตความยาวคลื่นเมื่อได้แล้วนะคะ เราก็ นำ blank นะคะ ใส่ลงไปในเครื่องค่ะ เสร็จแล้วก็คือกด 0 ABS ค่ะ เครื่องก็จะอ่านให้เป็นค่าเป็น0ให้เราค่ะ ก่อนที่เราจะนำตัวอย่างมาอ่านค่ะ ค่ะ เมื่อเรา set zero เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าจอของเครื่องนะคะ ก็จะอ่านค่าเป็น0ค่ะ พอเครื่องอ่านค่าเป็น0นะคะ เราก็เปิดเครื่องมา เปิดฝานะคะ เอาตัว blank ออกนะคะ เราก็ใส่ตัว sample เราลงไปได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรใด ๆ เลยค่ะ ก็อ่านค่าค่ะ แล้วก็จดค่า เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมสาร standard นะคะ เพื่อวิเคราะห์สาร Formaldehyde ของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ พี่ก็จะเตรียมสารสต็อกของ Formaldehyde ค่ะ ความเข้มข้นนะคะ 1 กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้สารที่เป็นสต็อกแล้วค่ะ พี่ก็จะมา dilute ค่ะ dilute ให้ได้ความเข้มข้น 0.1 กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ ก็คือเราก็ ดูดสารจากขวดนี้มา 1 ml ค่ะ แล้วก็ปรับปริมาตรให้ได้ 100 ml นะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้สต็อกที่ความเข้มข้น 0.1 แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมลงไปนะคะ มาทำความเข้มข้นนะคะ 5 ความเข้มข้นค่ะ ดังที่แสดงนะคะ ส่วนวิธีการทำนะคะว่าทำยังไงเดี๋ยวพี่จะโชว์ในตารางค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ standard ทั้ง 5 ความเข้มข้นของเราอะค่ะ ไปเติมสารนะคะ เหมือนกับที่เราทำตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ 1 เราก็จะเติม 200 ไมโครลิตรของ chromatographic acid นะคะ 2 ก็คือเราจะเติม 6 ml นะคะกรด sulfuric acid นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไป heat บน water bath ค่ะ นาน 15 นาทีค่ะ water bath ที่อุณหภูมิ 95 องศานะคะ เมื่อเราตั้งไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ให้สารของเราอะค่ะ เย็นตัวลงค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสาร standard ของเราเนี่ยค่ะ ทั้ง 5 ความเข้มข้นมาอ่านกับเครื่อง spectro ค่ะแล้วเราก็จะเอาค่าที่ได้จาก spectro นะคะ มาพอตเป็นกราฟค่ะ เพื่อ เอาตัวอย่างของเราค่ะ มาเทียบกับกราฟ standard ค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำ standard ของเราทั้ง 5 ขวดนะคะ ไปเติมสาร reagent นะคะเหมือน sample เหมือน blank ทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ผ่านการ heat บน water bath 15 นาทีแล้ว แล้วก็ผ่านการ cooling วางให้เย็นนะคะ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็จะได้ สารของเรามาสาร standard ของเรามาทั้ง 5 ขวดค่ะ จะสังเกตเห็นว่า อาจจะมีสีเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งไล่ระดับสีตามความเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอา สาร standard ของเราแต่ละขวดเนี่ยค่ะ ไปอ่านค่า absorbance นะคะ กับเครื่อง UV visible นะคะ เสร็จแล้วก็เมื่อได้ค่ามาแล้วค่ะ เราก็จะนำค่านะคะ ค่า absorbance กับค่า ความเข้มข้นค่ะ มาพอตกราฟกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคำนวณหาความเข้มข้นของสารตัวอย่างเราค่ะ